Hello หนึ่งสองสามตามที่ชื่อคลิปบอกไม่ต้องเปิดตัวได้เสียเวลาไปเลยมา
เดี๋ยวคลิปนี้เนี่ยผมจะพาคุณผู้ชมมาตั้งค่าให้มัน level up ไวๆนะ ถ้าเกิดว่าเราจะฟาร์มในช่วงแรก
อันนี้ก็ปรับเลยแล้วแต่ตามใจคุณผู้ชม แต่ว่าส่วนสำคัญนะในคลิปก่อนผมต้องขออภัยจริง ผมบอกในส่วนของไอ้ตรงไหนวะ Player Resistance นะครับผมผิดไปนะ ถ้าเกิดว่าใครปรับมากเดี๋ยวเวลาที่เราไปตีต้นไม้หรือตีอะไรในช่วงแรกเนี่ย ตายหาแน่นอน นิดหน่อยคือเดินตกตายเดินตกตาย ปรับให้มันน้อยๆนะครับ ความต้านทานของผู้เล่นความหมายมันกลับกัน โอเค เริ่มแรกเราก็กดสร้าง map ไปปกติเลยนะครับคุณผู้ชมครับอ่าใครจะสร้างตัวละครให้แบบสวยงามหรือจะตั้งให้กวนตีนหรือจะตั้งอะไรก็ตามอรรถรสของคุณผู้ชมเลยนะ อันนี้คือไม่ได้ fix นะครับผมสามารถตั้งได้ตามใจชอบนี้อีหนูขาวโพลนอีหนูขาวเผือกอีหนูดำปีก็ตั้งไปเลยอ่าได้หมดตัวละครไม่ fix เดี๋ยว trick อยู่ในคลิปนั่นเองอ่ะผมดำแล้วกัน เอ้ยตื่นขึ้นมาบนโลก ARK ภาคใหม่หูแมลงตัวใหญ่จังเลยวะเนี่ยอ่ะสำหรับคนที่ถามนะครับผมว่าเกิดอะไรขึ้นทำไมในส่วนของหน้าจอผมเนี่ยเวลาที่อัดคลิปลง YouTube มันถึงเป็นขอบสีดำใช่ไหมนั่นเพราะว่าผมเนี่ยอัดในส่วนของ iPad นะคุณผู้ชมมันก็เลยเป็นแบบนี้คือน้องๆบางส่วนที่เคยดู ARK ตั้งแต่ภาคเก่าอ่ะก็จะเข้าใจนะผมแต่ว่าในเกม ARK ภาคใหม่มันมางี้ไงคุณผู้ชมแบบที่กลับมาเล่นลองมาเล่น แล้วก็มารับชมคลิปก็เลยอาจจะยังไม่ชินนะครับผมโอเคเนาะโอเคสำหรับเทคนิคนี้นะครับวิธีแรกเลยก็คือที่เราจะทำก็คือการตัดไม้ฟาร์มไม้ฟาร์มทรัพยากรเพื่อที่จะ craft อุปกรณ์อย่างที่ขุดมาก่อนครับผมอ่าวิธีนี้ที่ผมต้องบอกก่อนเลยนะว่าบางคนเนี่ยอาจจะไม่ชอบแบบผมชอบที่จะฟาร์มเวลไปแบบช้าๆพี่บางคนก็แบบเฮ้ยพี่ผมอยากให้มันมีเลเวลระดับหนึ่งอ่ะมันค่อยเล่นสนุกสมดุลกว่าในช่วงแรกก็ไม่ว่ากันนะครับผมถ้าเกิดว่าใครจะเล่นแบบไหนก็
แล้วแต่ความสะดวกของคุณผู้ชมเลย อันนี้ก็ถือว่าทำมาเป็นแนวทางแล้วกันเนาะ
เฮ้ยเดี๋ยวนะ แล้วไอ้ craft ของมันกดตรงไหนวะเนี่ย เอ้ยผมเห็นแต่น้องๆถามกันผมก็ยังไม่ได้เข้ามาดูเลย ชิปหายละนี่แหละครับการไม่ศึกษาอะไรมาก่อนเออเดี๋ยวนะไอ้ตรงนี้ตรงนี้ ไม่ใช่โอ้ฮามึงเอ้ยตาสิบอดนี่ไงครับติ้ง <laughs> มันอยู่ตรงนี้นะเออแล้วก็กด craft เลย craft one ซ้ำเนี่ย แค่นี้จริงๆคุณผู้ชมแค่คุณผู้ชมมีอุปกรณ์แค่นี้นะเราก็สามารถที่จะฟาร์มเวลได้แบบเบิ่มๆเลยนะแบบคือเรือเออเต็มคาราเบลเลยอย่างต่อมาผมเราจะทำการกดออกเกมไปใหม่นะหลังจากนั้นเราจะเข้ามาที่หน้านี้ใหม่ครับผมเราจะมาตั้งค่าใหม่ในส่วนของ Player Damage นะอ่าอันนี้ก็ Difficulty ก็ให้มันเป็นตันไปเลย Dino Damage ให้เป็นศูนย์บอกเลยว่าไดโนเสาร์ไม่ต้องตีเราเข้าส่วน Player Damage ตรงนี้ปรับไปเลยครับสูงสูงเลยนะแล้วแต่คุณผู้ชมเลยนี่เอาทำไมมันลดเหลือโอเคสงสัยไปกดคลิกโดนอ่ะเอาใหม่เอาใหม่นี่ ปรับไปเป็นแสนเป็นล้านก็แล้วแต่คุณผู้ชมเลยนะ คือเราจะนำ damage ตรงนี้เว้ยไปใช้ในการฟาร์มในช่วงแรกครับผม แล้วก็ที่สำคัญที่สำคัญจะอยู่ข้างล่างนะ อ่า Dino heal อันนี้ Dino หลังจากนั้นครับเราก็จะมาปรับในส่วนของการฮิวนะ แล้วก็ค่าอาหารค่าน้ำ stamina อะไรพวกเนี้ยให้มันไม่หิวไม่เหนื่อยแล้วก็ไม่กระหายฟื้นฟูเลือดไว จริงๆไม่ต้องฟื้นฟูเลือดไวก็ได้นะ เพราะว่าไดโนเสาร์ใน map มันจะไม่มี damage เลยถ้าเกิดว่าเราตั้งแบบนี้ มาเดี๋ยวลองทดสอบ damage กันหน่อย mod shop เป็นไงโอ้แต่สีแม่งอย่างเฟี้ยวเลยวะเมื่อกี้ทำไมภาคนี้มาทำสีไดโนเสาร์เฟี้ยวจังเลยวะ <laughs> สีมันช่างแสบตาเหลือเกิน เฮ้ยเดี๋ยวนะ ผมรู้สึกว่าผมจะเลือกเกิดผิดที่ไปหน่อยวะผิดสูตร เราต้องไปเกิดใกล้ๆแถวเกาะคาโน่นะครับผม ไม่งั้นได้เดินทั้งวันแน่ ชิบหาย อุ้ยอุ้ยอุ้ยนี่นี่นี่ตัวนี้ตัวนี้คุณผู้ชม ที่มีน้องๆหลายคนถามนะครับว่ามันคือตัวอะไรใส่หมวกคริสต์มาส เดี๋ยวเดี๋ยวตีแม่งร่วงสักทีดีไหมเนี่ย มันก็คือกาชาปองนะครับผม หรือมีคนบอกผมว่าเราสามารถที่จะให้ของมันแล้วก็แลกของได้ใช่ไหมตีมันดูอืมอืมเอาตายหาย โอ้เชดเฮ้ยเราจะโดนอะไรไหมเนี่ย โอ้ตายแล้ว โดนบังคับลบเกมทิ้งแน่เลย เฮ้ย มันอุตส่าห์เป็นตัวที่แบบตัวเหมือนจะตัวโชคดีนะ ขอโทษนะ เจ้าสัตว์น้อยผู้น่ารัก แต่มือพี่ลั่นไปเอง มันไม่ใช่ตัวน้อยๆพี่ แล้วมันก็ไม่ได้น่ารักอย่างที่คิด ตอนนี้ผมได้ลงมาใต้ทะเล เพื่อที่จะให้ตัวละครของผมเนี่ยมันขาดออกซิเจนตายนะครับผมทีแรกก็กล่าวว่าจะให้ฉลามพวกนี้มันแดกผมให้ตายนะ แต่ลืมไปว่า damage จากไดโนเสาร์พวกนี้มันเป็นศูนย์นะโอเค เอาเป็นว่าเราจมน้ำตายก็เป็นอะไรที่ไม่ใช่เรื่องที่จะไม่ไม่ไม่เท่นะเออโอเค เดี๋ยวเรามาฆ่าตัวตายกันเถอะ
จมน้ำตายตายอีกแล้วจะคลิปไหนๆก็ตาย
ไปเดี๋ยวเราหาที่ที่มันเกิดใกล้ในส่วนของเกาะคาโน่นะครับผมดีนี่เนี่ยนี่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 เออนี่นี่นี่ผมว่าตรงนี้ใกล้นะเออนี่โซน hard zone ที่หนึ่งเนี่ยผมไปกันเลยมา อุ้ยเดี๋ยวนะ เฮ้ยที่ขุดผมตกนี่ว่าไอชิบหาย ถ้าผม จะฟาร์มที่ขุดได้ผมก็ต้องตีไม้ใช่ไหมแล้วถ้าเกิดว่ากูตีไม้กูจะตายไหมเนี่ย เฮ้ย ออกไปปรับก่อนดีไหมผมไม่เชื่อว่ะ ผมไม่เชื่อว่าผมจะตายว่ะคุณผู้ชมฮะมันจะมาตายได้ไงมันคนละส่วนกันไหนดูสิ โอเคกูได้คำตอบแล้วและหลังจากที่เราเนี่ยใช้ระยะเวลาในการว่ายน้ำมานานมากเลยนะครับเราก็มาถึงในส่วนของเกาะคาโน่คาใจนะเนื่องจากว่าเกาะเกาะนี้เป็นเกาะที่เหมาะที่จะฟาร์มเลเวลเนื่องจากว่ามีสัตว์อันตรายนะครับผมแล้วก็ตัวที่ค่อนข้างจะฟาร์มแล้วได้ อี เอ็กซ์ พี อยู่เยอะเลยนะยิ่งถ้าเกิดว่ามีอัลฟาเกิดเนี่ยผมบอกเลยว่าเลเวลที่จะได้คือลือคือลือบอกเลยว่าได้เยอะมากๆมาสิมาสิกูตีตายแม่งหมดอะ จริงๆ ไม่ว่าจะ ARK ภาคเก่าหรือ ARK ภาคใหม่หรือเกมอะไรก็ตามนะผมมันมักจะมีบั๊กอยู่ในนั้นเสมอ แต่อันเนี้ยมันไม่ได้เรียกว่าบั๊กเว้ยมันคือการปรับตั้งค่านั่นเอง เออ มันก็เหมือนว่าเป็นการหา อี เอ็กซ์ พี ในช่วงแรกเนาะสำหรับคนเนี่ยที่ขี้เกียจหาพี่ขี้เกียจเติม pass ล่าสุดเนี่ยผมเห็นว่าอัปเดตเข้ามาใหม่เนี่ยในส่วนของ game pass นะครับผมมันสามารถปรับการฟาร์ม อี เอ็กซ์ พี ฟาร์มเบอร์รี่แล้วก็ฟาร์มพวกทรัพยากรได้เยอะขึ้นใช่ไหมเออ แต่ว่านี้ก็เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งนะครับเผื่อว่าใครเนี่ยอยากจะมาฟาร์มเวลก่อนเฉยๆเนาะในส่วนของภาคใหม่เนี่ยถ้าปรับให้โกงก็คือโกงไปเลยนะ เล่นให้สนุกก็คือสนุกไปเลย เออ ใครจะไปจับกีก้าแบบปรับ damage กีก้าสูตรแล้วก็ยืนแทงโง่ๆไปก็ยังได้นะ อันนี้ผมบอกเลยนะว่าถ้าเกิดว่าใครเก็บกล่อง Explorer Note ได้แล้วเจอไททันแล้วฆ่าเนี่ยเลเวลจะได้เยอะอีกมากๆ โอเคครับคุณผู้ชมครับสำหรับเบื้องต้นในคลิปนี้ก็มีประมาณนี้เนาะอาจจะทำให้เสียเวลาไปบ้างก็ต้องขออภัยนะครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดไลค์กด subscribe ผมด้วยแล้วเจอกันใหม่นะครับผมบ๊ายบาย มันปรับมุมมองหน้าไง นี่เป็นไงครับผมที่บอที่บอตัวละครของเรานี่โอ้ยเดี๋ยวนะ ถ้าเกิดว่ากดตรงกระสุน ว้าว โอ้โหเพิ่งรู้ความรู้ใหม่ มันจะทำให้การซูมเข้าซูมออกเนี่ย มันไอ้นี่ด้วยนะ โอเช โอเช เดี๋ยวต้องไปเรียนรู้เพิ่มเติมซะแล้ว แล้วเจอกันใหม่ครับคุณผู้ชม ว้าว